กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมหาชัยพิทยาคารค่ะ พวกเรานิสิตชั้นปีที่หนึ่งคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ขออนุญาตสัมภาษณ์เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาในครั้งนี้ค่ะ และคำถามมีดังนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามที่หนึ่งนะคะ โรงเรียนกำหนดหรือมีเป้าหมายหลักในการพัฒนาการศึกษา หรือทิศทางที่ต้องการให้ก้าวไปข้างหน้าในระยะ สามถึงห้า ปีอย่างไรบ้างคะ
โรงเรียนมหาชัยนะครับมีเป้าหมายหลักในการพัฒนาผู้เรียนนะครับตามนโยบายของต้นสังกัดนะครับก็คือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของ กระทรวงสาธารณแล้วก็นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณซึ่งก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มากำหนดเป็นนโยบายของโรงเรียนซึ่งเราจะไปกำหนดในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนจะมีแผนอยู่สองอันอันแรกเรียกว่าแผนพัฒนาคุณภาพระยะห้าปี นะครับอันนั้นเป็นตัวที่บังคับโรงเรียนว่าในระยะห้าปีเนี่ยคุณมีวัตถุประสงค์และมีจุดเป้าหมายที่จะพัฒนานักเรียนให้ไปสู่จุดหมายใด แล้วก็มาออกแผนรายปีก็คือแผนปฏิบัติการประจำปีก็คือแผนที่ใช้งบประมาณประจำปีให้มันสอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนห้าปีของโรงเรียนแล้วก็เอานโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยนะครับ มาแปลงเป็นวิธีการปฏิบัติให้มันลงสู่ผู้เรียน นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยของโรงเรียนเนี่ยก็จะมีหนึ่งการน้อมนำพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบมาปฏิบัติ สิ่งแรกเลยที่โรงเรียนเน้นก็คือการปลูกฝังความ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับความสามัคคีนะครับ ความเสียสละมีจิตอาสา นะครับซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทุกคนเลยสองสามคนที่แล้วมานะครับเรียนดีมีคุณธรรมเรียนดีมีความสุข ก็จะเป็นอย่างนี้คือนโยบายนโยบายของโรงเรียนก็จะเป็นอย่างนี้ครับเปลี่ยนไปตามต้นสังกัดเพราะเราต้องรายงานหน่วยงานต้นสังกัด
ครับสำหรับหัวข้อที่สองนะครับจุดเด่นและความสำเร็จที่ภาคภูมิใจนะครับคำถามที่หนึ่งนะครับท่านคิดว่าจุดเด่นหรือความสำเร็จใดที่ท่านและคณะครูมีความภาคภูมิใจเป็นพิเศษครับหรือเป็นสิ่งที่ทำให้ของโรงเรียนของเราแตกต่างและเป็นที่ยอมรับครับ
ข้อสองนี้นะ นโยบายของโรงเรียนก็คือการพัฒนา ทักษะดนตรีไทย หมดจังหวัดมีโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวที่มี วงปี่พาทย์มอญ นะครับแล้วมีเครื่องดนตรีไทยลงทุนเป็นห้าหกแสนนะแต่ละครั้งเออเพราะฉะนั้นจุดนี้โรงเรียนคือหนึ่งดนตรีไทยถ้าพูดถึงมหาชัยปัจจุบันนะ แต่ดนตรีไทยจะมาก่อนงานอะไรก็ตามเกิดแก่เจ็บตายกูใช้หมด แม้ตั้งแต่กรรมการมาประเมินนิเทศ นะครับแม้ตั้งแต่ศึกษาภาคมาผู้ตรวจราชการกระทรวงมาที่นี่เราก็ใช้ดนตรีไทย ให้เขาดูเป็นอันแรกเพราะอะไรถ้าเด็กเขาเล่นไม่ได้เขาจะดูผลจากการทำงานของเด็ก เด็กเล่นดนตรีไทยได้แปลว่าครูสอนใช้ได้ ครูสอนได้เด็กทำงานได้บรรลุวัตถุประสงค์จุดเด่นภาคภูมิใจของโรงเรียนก็คือดนตรีไทย
ค่ะหัวข้อที่สามนะคะ จุดที่ควรพัฒนาปัญหาอุปสรรคและวิธีการแก้ไขค่ะ ในหัวข้อที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ ท่านเห็นว่าจุดใดที่โรงเรียนควรพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก หรือมีปัญหาอุปสรรคใดที่ท้าทายการบริหารจัดการในขณะนี้คะ
ไอ้ที่ท้าทายมากสุดก็คือครูไม่ปรับตัว ครูไม่พัฒนาตัวเองให้มันทันกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงความรู้ของครูนี่มัน มันไม่มันไม่อัปเดต มันไม่เพิ่ม นี่คือสิ่งแรกที่ ที่เป็นปัญหาในปัจจุบันนะคือครูไปไม่ทัน ครูพัฒนาตัวเองไม่ทัน เพราะครูปัจจุบันเนี่ยคิดว่าคิดว่าเงินเดือนเยอะแล้วเงินเดือนตันแล้วครูอยู่นี่ตันเงินเดือนตันสี่คนเนาะ ในสิบเอ็ด นะครับได้ค่าตอบแทนรายเดือนไป อืม เนาะเขาก็เลยไม่กระตือรือร้นเท่าไหร่ไม่กระตือรือร้นเท่าไหร่นะครับ ปัญหาต่อไปก็คืองบประมาณ งบประมาณของโรงเรียนมันน้อย โรงเรียนจะไม่สามารถทำอย่างไรอย่างหนึ่งได้พร้อมกันต้องทำปีละอย่าง นะครับเมื่อสองปีที่แล้วทำดนตรีไทยปีนี้มาทำคอมพิวเตอร์ โรงเรียนใช้เงินแสนสองเอ้ยแสนประมาณแสนห้า ซื้อเข้าคอมพิวเตอร์ปีนี้ทำคอมพิวเตอร์ ปีหน้าจะทำอะไรทำได้แค่อย่างเดียว ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าทำคอมพิวเตอร์ทีนี้ต้องไปจี้วิชาวิชาการคำนวณแล้ว นะครับว่าเนี่ยให้คอมไป คุณได้คุณพัฒนาการสอนเด็กไปถึงไหนแล้ว ผลสัมฤทธิ์รายวิชาวิชาการคำนวณดีขึ้นไหม แล้วปีนี้ให้สาระภาษาอังกฤษอยากได้ทีวีเอาซื้อให้เลยทีวีสามสิบสี่สิบนิ้วเนี่ย นี้ผอก็จะไปจี้ครูว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษต้อง สองจุดห้า ทุกรายวิชาทุกห้องทุกชั้นนะ นึกออกไหมครับคือทำงานแลกเป้า นึกออกไหม ทีนี้สาระอื่นอยากได้อะไรเสนอมาแต่คุณต้องผลสัมฤทธิ์ต้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้ อันนี้พอไปได้ นะครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะคะ
จาก
ที่กรุณาสละเวลาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ